Toyota Hiace ปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งด้วยการออกแบบที่ทันสมัยและตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้งานในทุกสายงาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการพาณิชย์หรือการใช้งานส่วนตัว รถตู้รุ่นนี้ยังคงรักษาความแข็งแกร่ง ความทนทานและความคุ้มค่าที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hiace มาอย่างยาวนาน แต่สิ่งที่โดดเด่นในปี สองพันยี่สิบห้า คือการอัปเกรดทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะและฟีเจอร์อัจฉริยะที่เพิ่มเข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Hiace ใหม่ยังคงความบึกบึนแบบดั้งเดิม แต่ได้รับการปรับเส้นสายให้ดูทันสมัยมากขึ้น กันชนหน้าแบบใหม่พร้อมกระจังหน้าทรงเหลี่ยมให้ความรู้สึกแข็งแรง ไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความปลอดภัยและดูดีในทุกมุมมอง ตัวถังยังคงมีให้เลือกหลายขนาด ทั้งแบบมาตรฐานและรุ่นยาวพิเศษเพื่อรองรับการใช้งานที่แตกต่างกัน ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Hiace ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่พัฒนาใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าพร้อมแรงบิดที่มากขึ้นถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งส่งผลให้สามารถลากจูงหรือบรรทุกได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่น และเหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางระยะไกล ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับน้ำหนักมากขึ้น แต่ยังคงความนุ่มนวลในขณะขับขี่ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังใช้แหนบซ้อนเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ตัวรถมีการควบคุมน้ำหนักได้ดีในทางโค้ง และมีเสถียรภาพที่น่าประทับใจเมื่อขับที่ความเร็วสูง ห้องโดยสารของ Hiace สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบายมากขึ้น เบาะนั่งได้รับการปรับดีไซน์ใหม่เพื่อรองรับสรีระของผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้น พื้นที่ภายในสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง สิบห้า คนในบางรุ่นซึ่งเหมาะมากสำหรับธุรกิจการขนส่งหรือใช้เป็นรถตู้รับส่งพนักงาน หรือแม้แต่ใช้เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ ระบบแอร์แยกส่วนสามารถกระจายความเย็นได้ทั่วถึง และมีช่องแอร์ครบทุกแถว เบาะนั่งแบบพับเก็บได้ในบางรุ่นช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้นเมื่อต้องการใช้งานแบบหลากหลาย ระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดเด่นสำคัญของ Toyota Hiace ปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีการติดตั้งระบบช่วยเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี และระบบเตือนก่อนการชนพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันในบางรุ่น รวมถึงกล้องมองหลังที่ช่วยให้การจอดรถสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ในด้านเทคโนโลยี Hiace ใหม่มีหน้าจอสัมผัสกลางขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย มีระบบนำทางแบบอัปเดตอัตโนมัติ ระบบเครื่องเสียงคุณภาพดีพร้อมลำโพงรอบคัน ช่อง ยู เอส บี และช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ ที่รองรับอุปกรณ์หลากหลายประเภท โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าในการบำรุงรักษา โดย Hiace สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้สามารถเข้าถึงชิ้นส่วนหลักได้ง่าย ลดระยะเวลาในการซ่อมแซมและค่าใช้จ่ายในระยะยาว รวมถึงยังมีการรับประกันคุณภาพและบริการหลังการขายที่ครอบคลุมจากศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศ สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งด้านการใช้งานจริง ความทนทานความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Toyota Hiace ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากทั้งสำหรับภาคธุรกิจและครอบครัวที่ต้องการรถที่ใหญ่ รองรับคนจำนวนมาก และยังคงไว้ซึ่งมาตรฐานการขับขี่ที่มั่นคง ราคาของ Toyota Hiace ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายระดับขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย โดยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่ง ล้านต้นๆไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจอยู่ในช่วงใกล้ สอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับสิ่งที่ได้กลับมาในเรื่องของเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือของแบรนด์โตโยต้า หากคุณชื่นชอบรถตู้ที่ตอบสนองทุกการใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ Hiace สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ลงตัวและพร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง AUTO LEAGEND Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดและข้อมูลที่น่าสนใจจากวงการยานยนต์ เรามีทั้งรีวิวเจาะลึกเปรียบเทียบรุ่นต่างๆ และอัปเดตเทคโนโลยีที่คุณไม่ควรพลาด